โอเคครับขอกราบทักกันด้วยนะผมจิตติฮะเช่นเคยครับผมก็จะเล่นเกมไกด์หน้า rov นะครับ ผมจะมาเล่น Bolt Baron กันนะครับ Bolt Baron ซึ่งเซตนี้ผมว่าคือ ผมจะมาเล่น Bolt Baron ไต่ damage เวทล้วนครับว่าจะ damage แรงแค่ไหนครับ จัด item แบบ อืมรองเท้านี่รองเท้าตีแล้ว เอาไปจอกของเวทดีกว่า แต่ไหน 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 อย่าเอานี้อย่าเปลี่ยนอันนี้มาอันนี้อย่าเอาอะไรไต่ถูก มาเลย ตาดุยโด อืม พอมาบาลอน บาลอน มาที่ไหนว่าบาลอน มันได้บาลอนกดไฟเตอร์ดิ นี่อย่ามาบาลอน ผมขอขอใหม่บาลอน ไม่นอนไหนนอน มาแล้ว เราเริ่มเก็บแล้วจ้าทุกคน มาก็มาดี อยู่หนึ่ง พี่มาน้องชายเอาแวนมาเล่นกับผมทำไม มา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  อืม ปุ๊บปุ๊บ ป๊อปป๊อปลิเตอร์มามา มาเอาไปอืมฟาดไหล ฟาดไต ฟาดไต ช็อตไปช็อตไตไปโหน้ำเมแดงสกิด บูมผ่าไป ผ่าตีธรรมดาตีธรรมดา ไปคลิปไปคลิปไปคลิป อืมอืมอืมขวาไป ขวาไปธรรมดาไปธรรมดาไปธรรมดา อืมฟาด ฟาด อืม หนึ่งสองไปธรรมดา มา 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 มามา มา มาที่ต้องพาไปพา พา ไปธรรมดา อืมมามา มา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  มามา มา มา มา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  ใจ ไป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  เนี่ยมา ไป พาไป อืมนี่ธรรมดา อืม พา อืม พา อืม พาวิ่งออก อืม อืม ว้าแม่จ๋าตายแน่ไม่น่าไปเลย เอ่อไม่นะ อืม มาแหละนั่นแหละนั่นแหละ ช่วย มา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 ปบผ่าไตไตธรรมดา จะคลิปความไหมความความ แม่งคีล่าขโมยกูหมดเลย ผ่า ผ่าผ่า ผ่าไป อืมผ่า อืม อืม อืมผ่า อืมไป อ๋อ อ๋ออ๋อแหลกอ๋อแล้วจัดผ่าไป ผ่าไป ผ่าไป ผ่า อืมอืมอืม อืม อืมอืมมา คิวตองตะคิวหนึ่ง ตีธรรมดาตีสองขา โอ้จะจวดไม่นะแม่นต่อย ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ขอบมาป้อมนี่ก็ได้ไหมลิเตอร์ เจ้า ตเมจยัง อืม ไม่ ขนาดกดหัวร้อนได้ไม่ยังเบาอ่ะแม่งมัน โอ้ยอย่าแลกตามทันนะเอ้ย เลิกไม่เข้าเลยนะพอ ชีวิตอ่ะเอ้ยอย่าไปอย่าไปเกม โอ้ยพุ่งไปยิงดี อืมอืม ผ่าบอมเนาะ อืมอืม อืม ตีป้อมตีป้อม อืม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 มันก็ตายแล้วงั้นไม่รอดแม่งเอ้ยเยอะเกิน damage ไม่ผมมีด้วยน้ำตัวเนี้ย มี damage ไปเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โหเอาไปยาตัวนี้ มี damage จริงเปล่าพี่ damage พี่ไปไหนมี damage จริงหรือเปล่า damage มีจริงหรือเปล่าเนี่ยทำจริงเถอะ มามาบวกแล้ว เพื่อนเราด้วยยังไม่ได้ทันโชเทพไปเลยทันตาคอร์ดทันตาอืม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  อืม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  อืมอืมไม่ไม่เข้าได้ต่ำจบคือ ตีจวบไม่เข้าได้ต่ำ มา มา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  มา ไม่โชว์เลยจะจวดผ่าแม่งทีเจ็บแม่งจวดคุง แม่งจะพูดอะไรเลยแม่ง แม่งเอ้ยไม่เท่าต่ำจวดกูแม่งเอ้ยตัวกูข้าแน่อ๋อวิ่งหนีก่อน กลับบ้านเลย กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย ปุ๊บ ยุงกัดเมื่อกี้แม่งกัดผม มาแล้ว มาแล้วมามามาบวกต่อ บวกต่อบวกต่อบวกไปบวกไปยับ แม่งก็จะโยนจะมาไป อ๋อความเข้าแม่งอะไรเนี่ยโอ้ยนี่ผมมีคนเพื่อนเพื่อนคุณเฟซบุ๊กมาอะไรวะความเข้าแม่ง เออแม่งโดนตบตีนแม่งไม่น่ากระบวกไอ้เพื่อนหนีมันเลยเพื่อนตายหมดเลยแม่งเอ้ยตายลามโอ้ยแหละอ้าวไม่นะข้าไม่ทำอะไรเลย นาตยานาตยาแม่งนาตยาตายนาตยาเอามันกินหน้าเนี่ยเอามันหน่อยตัวเอาไอ้ตะก้อยเนี่ยตีตะก้อยไหมละเอาเอาอายะ ฆ่ามันนะนะ ทีละห้ายะนั่นแหละ อืมแล้วก็กูก็ผม Bolt Baron damage ไม่มี Bolt Baron no damage เออพุ่งไป พุ่งไป ผ่าใส่บอม ไม่ damage ไม่มีได้ต่ำ อืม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  มาแล้วบอมบาลอนบอมบาลอน ผ่าไตโอ้โห damage แม่ง ผ่าเข้าหกร้อยยังเบา โอ้เจ็ดร้อยโอ้ยังเบา อ๋อตกป้อมไม่แตกด้วยตีบีตีป้อม อืม victory โอ้ ลิลี่นี่ victory ปุ๊บ ลิลี่ดูความอาถาของ Bolt Baron บูลผู้ damage เบา เป็น fighter ที่ damage เบา ระยะ เอ็ม พี อะให้ดูอะ ดูละเมด ละเอียดดาเมจยี่สิบเปอร์เซ็นต์โห โอเค ไม่ถึงโอเคใครชอบคราวนี้ก็คราวนี้ครับชอบมากพาร์ทนี้ออกทุกวัน บอลพาร์ทนี้ก็จบแค่นี้ใครชอบอะไรชอบมากกดตับ ไว้เจอกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบายทุกคนครับ